ก็สวัสดีผู้ชมทางช่อง Kpump Channel นะครับผม <coughs> อ๋อหลังจากที่ไม่มีเวลาครับช่วงนี้นะครับผม พบกับแบบแผนที่ หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง นะครับผมข้อสองนะครับผม คุณขอมาเราจัดให้นะครับผม ช่วงนี้ ค่ำนะครับผมไม่มีเวลาทำเลยนะครับผม แน่นอนครับโจทย์ปัญหาการบวกลบ เศษส่วนจำนวนคละครับผมการวิเคราะห์โจทย์ปัญหาครับประมาณนี้ครับผม เอามาดูข้อสองครับผมต่อกันเลยครับผม ผู้รับเหมาสร้างถนนช่วงแรกแต่ระยะทางเท่านี้ครับผมหนึ่งเศษสามส่วน สิบกิโลเมตรครับผมประมาณหนึ่งกิโลเมตรกว่าๆครับผม ต่อมาสร้างถนนช่วงที่เหลืออีกหมายถึงสร้างส่วนที่เหลืออีกครับผม อีกสองกิโลครับผม ห้าเศษห้าส่วนแปดกิโลเมตรครับผม ผู้รับเหมาสร้างถนนเสร็จเป็นระยะทางเท่าไหร่แน่นอนครับผมว่า เอามาทำอะไรครับ เอามาทำอะไรกันครับผม มาบวกครับผม นะ โจทย์ถามอะไร ก็ นี่แหละครับผมตอนท้ายเลยครับตัวนี้แหละครับ ผู้รับเหมาสร้างถนนเสร็จแล้วเป็นระยะทางเท่าใดนี่คือคำถามครับผม ส่วนมากจะอยู่ตรงท้ายนะครับคำถามนี้ ส่วนมากจะอยู่ตรงท้ายประโยคนะครับผมโอเคโจทย์กำหนดอะไรมาให้ให้บ้างครับผมแน่นอนครับผม ผู้รับเหมาสร้างถนนช่วงแรกเสร็จเป็นระยะทาง หนึ่งเศษสามส่วนสิบกิโลเมตร และสร้างถนนช่วงที่สอง สองเศษห้าส่วนแปดกิโลเมตรนี่คือโจทย์กำหนดให้ครับผม หาคำตอบได้อย่างไรครับผม อาอาจจะใช้แผนภาพก็ได้ครับผม ระยะทางทั้งหมดนี่ครับคือสิ่งที่เราหา ใช่ไหมครับผม หนึ่งเศษหนึ่งหนึ่งเศษ สามส่วนสิบนี่คือระยะทางช่วงแรก สองเศษห้าส่วนแปดคือระยะทางช่วงที่เหลือ ก็นำสองตัวนี้มาบวกกันครับผมดังนั้นผู้รับเหมา สร้างถนนเสร็จทั้งหมดเป็นระยะทาง นี่ครับผมกิโลเมตรเอามาบวกกัน ได้คำตอบเท่าใดก็หาคำตอบครับ เดี๋ยวจะพาทำนะครับผม ใช่ หนึ่งเศษสามส่วนสิบ บวกสองเศษห้าส่วนแปดครับผม ทำตัวนี้ทำให้เป็นเศษเกินครับผม โดยตัวส่วนยังคงเท่าเดิมนะครับผมโอเค เอาสิบมาคูณหนึ่งเป็น สามสิบ บวกสามเป็นสามสิบสามโอเคนะครับผม ตัวนี้ตัวส่วนเหมือนเดิมครับผม แปดคูณสองเป็นสิบหก บวกห้าเป็นยี่สิบเอ็ดโอเค ได้ยี่สิบเอ็ดส่วนแปดที่นี้เราทำอะไรครับผม หาคอรนอของ แปด และ สิบ ครับผม ตั้งหาเลยครับผม นำสองมาหาร เหลือ ห้า เหลือ สี่ ห้า กับ สี่ นำอะไรมาหารลงตัวครับผม นอกจาก หนึ่ง มีไหม ไม่มีให้เอาตัวข้างหน้านี้มาคูณกันครับผม ห้าคูณสองเป็น สิบ สิบคูณสี่เป็น สี่สิบ ดังนั้นได้คอรนอสี่สิบ ต้องทำตัวส่วนให้เท่ากับ สี่สิบ นะครับผม โอเคครับผม การบวกลบเศษส่วนต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อนนะครับผม ถึงจะบวกลบกันได้ โอเค เรามาเริ่มกันเลยครับผม สามสิบสาม ส่วน สิบ สิบคูณอะไรที่ สี่สิบ แน่นอนคูณ สี่ ข้างบนก็ต้องคูณ สี่ บวกด้วย ยี่สิบเอ็ด ส่วน แปด แปดคูณอะไรที่ สี่สิบ แน่นอนคูณ ห้า ข้างบนก็ต้องคูณ ห้า ด้วย โอเคครับผม ข้างล่างได้ สี่สิบ แน่นอนครับผม เขียนไว้เลยครับผม โอเคนะครับผม ทีนี้มาดูตัวเศษครับข้างบน สี่ สามสิบสอง ใส่สอง ทดหนึ่ง สี่ สามสิบสอง เป็น สิบสาม ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สอง สิบ โอเคครับผม ก็จะได้ หนึ่งร้อยสามสิบสอง บวกกับ หนึ่งร้อยห้า ครับผม โอเคนะครับผม ได้เท่าไหร่ครับผม เป็น สองร้อยสามสิบเจ็ด ส่วน สี่สิบ ก็ทำให้เป็นจำนวนคละนะผม นะ <laughs> ครับผม น่าจะถูกครับผม ห้าเศษ สามเจ็ดส่วนสี่สิบ ผมก็ว่าผมทำถูกอยู่นะครับ เป็น สามสิบสามส่วนเจ็ด โอเคครับผม อ่า โอเคครับ ทีนี้ตรวจคำตอบได้อย่างไรครับผม อืม อ่ะ ตรวจคำตอบง่ายๆครับผม ผมจะไม่พูดอย่างเป็นทางการนะ วิธีตรวจคำตอบ นำครับผม นำคำตอบ มาลบ นำคำตอบมาลบด้วย ตัวลบครับผม นี่จบครับผม นี่ อ่า นำคำตอบมาลบด้วยตัวบวกครับผม แค่นั้นครับผม ตัวบวกตัวไหนก็ได้ครับผม โอเค จะได้ นี่ ห้าเศษสามสิบเจ็ด ส่วนสี่สิบลบด้วยตัวไหนก็ได้ครับผม มันก็จะเหลืออีกตัวหนึ่ง ถ้าไม่เหลืออีกตัวหนึ่งแสดงว่าเราทำผิดครับผม งานตัวคำตอบ อืม เอาตัวไหนดี เอาตัวที่มันง่ายๆครับผม หนึ่ง เอาตัวข้างหลังก็ได้ สองเศษห้าส่วนแปดครับผม เท่ากับ อ่า โอเค เปลี่ยนให้เป็นจำนวนคะ แน่นอนครับผม ได้สองร้อยสามสิบเจ็ด ส่วนสี่สิบลบด้วย แปดส่วนยี่สิบเอ็ด ทำตัวส่วนให้เท่ากัน โดยนำแปดตัวนี้ไม่ต้องเปลี่ยนครับ สองร้อยสามสิบเจ็ดส่วนสี่สิบ ลบด้วยแปดตัวนี้เราต้องเปลี่ยนครับผม ยี่สิบเอ็ดส่วนแปดไปคูณห้าครับผม คูณห้า ก็จะได้สองร้อยสามสิบเจ็ด ส่วนสี่สิบ ลบหนึ่งร้อยห้า ส่วนสี่สิบ ลบกันก็จะเหลือเท่าไหร่ครับผม สองร้อยสามสิบเจ็ดส่วนลบหนึ่งร้อยห้า ส่วนสี่สิบ เท่ากับ อืม อืม หนึ่ง
พูดเขาได้สะเพิ่น เพิ่นเชื่องบ่
อ่า ลบกันนะครับผม ก็จะเหลือหนึ่งร้อยสามสิบสองส่วนสี่สิบนะครับผม ทำให้เป็นจำนวนคะครับผม ก็จะได้สี่สิบ สาม เฮ้ย ว่าแล้วว่าต้องเฮ็ดผิดว่า สี่สิบสอง ทำผิดแน่เลยครับผม ผมบวกกันยังไงได้ มันต้องได้สามกว่าตัวเนาะ บวกจังไดวะ ผมดูก่อนนะครับผม สามสิบสามส่วนสิบบวก ยี่สิบเอ็ดส่วนแปด ตัวนี้คูณห้า ตัวนี้คูณห้า ตัวนี้คูณสี่ ตัวนี้คูณสี่ ได้หนึ่งร้อยสามสิบสอง อ่ะมันก็ถูกนี่ ตัดทอนก่อนนะครับผม ตัดทอนครับ ตัดทอนก่อน นำอะไรมาหารครับผม นำสี่มาหารครับผมก็จะได้สิบ ได้ สามสิบสามอ๋อถูกอยู่ครับผม ก็จะได้เท่ากับสิบ หนึ่งเศษ สามส่วนสิบอ๋อถูกอยู่ครับผม ถูกถูกถูกตาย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  โอเคครับผมมาต่อนะครับทีนี้ ก็ตอบเลยครับผม ดังนั้น ดังนั้นห้า เศษสามสิบเจ็ดส่วนสี่สิบ เป็น คำตอบ ที่ ถูกต้องครับผม เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับเพราะอะไร เพราะ เรามาลบกันแล้วมันก็จะได้อีกตัวหนึ่งครับผมเห็นไหมครับผม มันก็จะได้อีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้เอา มันก็จะได้หนึ่งเศษ สามส่วนสิบนะครับผมมันก็สัมพันธ์กันครับผม มันใช้สมบัติ ความสัมพันธ์การบวกลบเศษส่วนครับผม อืม สองตัวนี้บวกกันได้คำตอบคำตอบ ได้คำตอบแล้วเราตรวจคำตอบโดยการนำเอาตัวบวกตัวไหนตัวหนึ่งนะครับผมมาลบ ก็จะได้อีกตัวหนึ่งครับผมก็จะประมาณนั้นครับผม ครับผมถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กดแชร์นะครับผม มันอาจจะยุ่งยากนิดนึงนะครับผมอย่าจมให้ผมนะ <coughs> ครับผมแล้วพบกันคลิปต่อไปสวัสดีครับผม